โทรศัพท์ไอเรียโมเรียว <laughs> เรียวมีเจ็ดโปรนะครับ กันที่เซเว่นธกสเขื่องใน อ่า ก็ไม่รู้คันไหนนะครับ เดี๋ยวเขาก็โทรมา ต้องมีสักคันน่ะ สองคันเนี่ย ถ้ามันเหมียนที่ออกไปอยู่
บ่แม่นบ่แม่น
น่าจะไม่ใช่นะครับ อีสัน อีสันออกไปแล้ว
คันนี้หรือเปล่า
โตโยต้าเหรอ โตโยต้ารถเบนซ์รถเบนซ์สีขาว ไม่น่าจะใช่
บ่แม่น บ่แม่น มันต้องไปนัดกันหม้องใหม่เลยนี่จ้ะเพราะว่ามันแออัดค่ะ
คนเริ่มจะเยอะแล้ว
เออ
ตอนแรกไม่มีคนนะครับ เรื่องบอก
ขี่มอไซค์ก็คัก
ครับไอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหรอครับ
เออ
อ๋ออ่าโอเคโอเคครับอันเนี้ยไทเกอร์อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับข้างๆเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ เอาไปเลยค่ะ
ขายนะ
ถ่ายดีๆโน้นน่ะ
มาจากศรีสะเกษเลยครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปแล้วจ้ะ
ได้ครับพี่
บ่ค่ะมาแล้วมอเตอร์ไซค์
<laughs> โอ้
มาจาก
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ก็ยังว่า
แม่น นี่คนไม่ตกครับ เดี๋ยวพวกผมขี่รถคนตก
ตกด้านทางค่ะ
โอ้ยเนาะ
เอากล่องมาครับ
อ่าไม่มีกล่องค่ะพี่
ไม่ สายชาร์จ
สายชาร์จไม่มีใส่ไว้นี่
ชาร์จ ครับ
อ่ะ
ใช้ใช้ในมิตซีป่ะพี่ อ่า
แม่นค่ะตอนแรกว่าอั่น
หนูว่าอยู่อั่นสงสัยจะขี่มอเตอร์ไซค์
แม่นเพราะว่าตอนแรกบอกว่าอยู่อั่นมัน
เหมือน นามสกุลเหมือนไอ้อันไทยนะ โอ้เป็นพนักงานขายของ
อ่า
Oppo เลย
แม่นค่ะ ตอนแรกว่าอยู่ย่างซุ่มไงเลยออกมาบัดนี้ก็เลย
<laughs> นัดรับโทรศัพท์จ้ะ
นี่บ่ได้เปิดแค่สิเปิดเลย
ซื้อทางออนไลน์ เจ็ดโปรว่า
อันนี้แถมเคสด้วยนะครับแล้วก็
พนักงานส่งเองค่ะ
เครื่องติดด้วย เคสออกครับออก
เคส
<laughs>
เครื่องไม่มีตำหนิเลยพี่
เครื่อง
นี่ค่ะ พนักงานส่งเองเลยจ้ะ
ของเครื่อง
อันนี้เป็นสายชาร์จ
ไอ้รุ่นเนี่ยมันบ่มีหูฟังเลยค่ะเพราะว่าหนูเอามาให้ต่างหากเพราะว่ารุ่นนี้ในกล่องก็ไม่มีหูฟัง
อันนี้ของ Realme แท้
เจ็ดโปร
สายชาร์จ
วิ่งไปโคกับหูฟัง ได้
เอาไปกินครับ
ถ้าบ่ว่าย่าซุ่มก็บ่มาเลยบ่รู้ว่าฮอดพี่
นี่ค่ะ
Android หก มีเจ็ดโฟน
เจ็ดโปร
พี่ขอแค่นึงค่ะค่ะ
ครับ
พนักงาน พนักงานส่งเองจ้า
แล้วไป
นี่ บริการดีค่ะ
ว่า
<laughs> จ้า
อ่า ตอนนี้เขาโพสมีตัวใหม่เหรอพี่ตัวนี้เป็นหกตัวหกผมได้ใช้แล้ว
ขอจบคลิปนะคะ
ที่เป็นกล้อง L L